สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์น่านค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้รากสมบูรณ์ค่ะ เป็นชุดกิ่งตอนชำถุงนะคะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไผ่ปลูกใช้ลำนะคะ ตัวนี้ ปลูกใช้ลำพานหน่อได้ ไผ่ลำใหญ่ค่ะหน่อสวยค่ะตัวนี้ อวบอ้วนเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ติดต่อสอบถาม เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่สายพันธุ์ไผ่อื่นๆนะคะ ของทางสวน เพื่อนำไปปลูก หรือบางท่านก็เข้ามารับที่สวนเลยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องการจัดส่งแล้วก็ ในเรื่องของการเข้ามาชมและรับต้นพันธุ์ไผ่จากสวนไปปลูก พี่ๆท่านใดสนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ